สวัสดีครับ โอ้วันนี้มาที่ อำเภอกาบเชิงเนาะ บ้านอะไรกับตา
สว่างนิยม
ตาครับสวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับ นี่มาเยี่ยมFC <laughs> หัวหน้ารถเราคูโบต้าอะไรนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ KX 080-3
แจ้งพ่อใหญ่หารไปว่าไม่เดินข้างหนึ่งเนาะ
ครับผม
ก็2-3 วันแล้วครับก็เพิ่งมีโอกาสได้มา ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับรถจอดอยู่โน่น <laughs> ไปวัด pressure กันแล้ว แรงดันไม่มาลูกหนึ่งครับ ลูกหนึ่งนี่เอาตรงนี้นะครับรื้อมาแล้ว ไอ้ลูกที่อยู่ตัวบนนี่แหละครับ pressure หายไปเลย ปกติก็จะอยู่ที่ 4,500 ไอ้ตัวบนนี่ ตัวบนนี้ตัดไปครับเอาเต็มที่ฝืนจริงๆนะ1,800แต่ตัวนี้ได้นะครับ ตัวนี้ได้แล้วก็ถามเจ้าของรถเนี่ยฮะบอกว่ามันร้อนด้วยนะพ่อใหญ่ แล้วบอกจะทำงานต่อโอ้ยพ่อใหญ่หานก็เลยว่าจะทำเลยอันตราย กลัวนิ้วขาดก็เลยจะถอดให้มาดูบล็อกนิ้วเพจ อาการทรงนี้ก็น่าจะเป็นเพจเป็นรอยนะครับถอดมาก็จริงๆนะครับนั่นแหละ กำลังฝน พ่อใหญ่หานเนี่ยฝนเองเลย <laughs> ไม่ต้องส่งซ่อม <laughs> นี่ครับเดี๋ยวให้ดูก็เหมือนปั๊มทั่วไปนะครับใครจะบ้าไอ้ช่องบนนี้ฮะ ช่องบนนี้เป็นรอยนี่ของตัวนี้ชัดเจนครับ นี่ฝนลงมาอ้าวหัวหน้าเดี๋ยวมาดูกันหน่อยดิขนาดฝนละ มันกินเข้าไปบ้างหรือยัง นี่ครับเห็นไหมครับยังแดงยังใสอยู่เลยครับนี่ช่องบนนี่ฮะ นี่ช่องล่างนี่ยังเริ่มด้านแล้ว นี่มันจะเริ่มด้านเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ฝนไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเสร็จ ในเจ้าของก็ไม่อยากประกอบแล้วครับก็เลยบังคับให้ทำเองไปเลย รถซื้อมากี่ปีแล้วหัวหน้า
3 ปีกว่าครับ
3 ปีกว่า
3 ปี
ใช่ปี62 63 64ยังไม่ครบ3 ปียังไม่ครบ3 ปีปี2 ปีกว่า
อันนี้เขา นี่คุณยายก็มาลุ้นด้วยคุณตาก็มาลุ้น
อยากลุ้นแล้วเนาะ
พ่อใหญ่หานก็อบอุ่นครับไปไหนก็อบอุ่นอย่างเงี้ย ฝนตกวันนี้พี่น้องก็โอ้ยมวนน้ำฝน อันพระจันว่าพระยาหารที่บ้าน ให้ฝนตก ยายผมไม่เจอน้ำขาวๆอย่างนี้มานานแล้ว ปกติเขาก็จะหว่านข้าวเนาะ มันก็จะเขียวเวลาเรามองไปทุ่งนาเนาะตาเนาะเวลา มันบ่คือสมัยผมเป็นเด็กน้อยมันจะเป็นส่งนี่แหละนี่น้ำขาวจากภาค บ้านข่อยคือกัน หว่านข้าวไม่ทัน นี่นาผมนี่20-30 ไร่ไม่ทำแล้ว ปล่อยไปเลยไปนี่ เอาก็สรุปกันตรงนี้แหละครับไอ้คายาบ้าตัวนี้อ้าวไหน นี่ KYB นะครับ คูโบต้าเขาเอาตัวนี้มาใช้ก็เหมือนรถทั่วไปเนาะเหมือนแคทเหมือนอะไรทั่วไปนั่นแหละครับ ก็สรุปตรงนี้แล้วจะให้หัวหน้าเขาฝน แล้วก็ประกอบคืนก่อนใช้งานไปก่อนนะครับ ตามประสบการณ์ที่ทำมานี่ก็ใช้ได้อีกหลายปีอยู่ครับทรงนี้ ไม่มีปัญหาอะไรเพราะ pressure อีกตัวหนึ่ง ตัวล่างนี่แจ๋วเลยนะฮะตัดไปที่ 5,000 PSI ช่องล่างนี้ครับ แจ๋วไม่มีปัญหานิ้ว ดีครับ ก็มีเบาหน่อยตรงแผ่นร้อยนิ้วนี่นะฮะนี่แผ่นร้อยนิ้วหน่อย แต่ก็จะเอาตัวนี้ประกอบไปก่อน ตัวใหม่เห็นบอกว่า 130,000 บาท ก็ถือว่าแพงเอาการเนาะ ครับ ก็เดี๋ยวถือว่าวันนี้มาเยี่ยมกันถึงกาบเชิง โอ้เป็นครั้งแรกที่มาเนี่ยตาคอยก็ได้ ตัวเล็กหน่อยว่าอันออกจากอันสุรินทร์ไป10 โลแล้วแหละว่าสัน ผมก็เริ่มมาดู location ทุกวันนี้มันไปไหนมาไหนมันง่ายง่ายยายเขาก็ส่งที่อยู่จากนี้เข้าโทรศัพท์ผม ผมก็เปิดมา มันก็จะไม่เสียงไอ้น้อยๆเว้ามานำก้นแล้วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา <laughs> แต่มาถึงตรงนี้มันตัวข่อยบานมาฮอด สะพานมันบอกให้ข่อยเลี้ยวขวาลงไปศูนย์ ไปถึงศูนย์มันบอกถึงแล้วมันว่า <laughs> ข่อยก็เลยโทรกลับมานี่แหละ โอเคนะครับ ปิดคลิปกันตรงนี้เลย นะครับ ก็เดี๋ยวให้หัวหน้าจัดการประกอบเองเลยครับ มีอะไรสงสัยก็โทรหาพ่อใหญ่หาแล้วกัน ขอบคุณมากนะครับ ครับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับผม